สนับสนุนโดยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สวัสดีครับ ถึงเวลาของ ICT Genius9 นายอัจฉริยะครับ กับผมหนุ่ยพงศ์สุรันพฤกษ์ในคลุกวงข่าว Modern Night TV อีกปีกว่าๆจะเปิด AEC แล้วนะครับ สิ่งที่คนไทยกังวลที่สุดคือการพูดภาษาอังกฤษฮะจะเปิด AEC อยู่แล้วยังพูดไม่ได้เลยอ่ะจริงๆ แล้วคนไทยเป็นชาติที่เรียนภาษาอังกฤษเยอะนะครับ หลายคนนี่รู้อังกฤษแต่พูดไม่ได้ครับ ฉะนั้นเวลาเดินทางไปต่างประเทศสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือพจนานุกรมหรือเครื่องมือแปลภาษาบนอุปกรณ์พกพานะครับเพื่อความมั่นใจขึ้นก่อนหน้านี้ Google เคยเริ่มพัฒนาโปรเจกต์ชื่อ Babel ไปแล้วนะครับ ซึ่งเราเคยนำเสนอในรายการไป จะเสร็จในช่วงปี 2014 ถึง 2015 อยู่บน Android เลยครับ ใครถือสมาร์ทโฟนก็พูดพูดพูดเข้าไป ยื่นใส่หน้าฝรั่งมันแปลให้ครับล่าสุดคุณไม่ต้องรอคอยยาวนานขนาดนั้น เพราะว่ามีอุปกรณ์คล้ายๆกันออกมาชื่อ Sigmo Voice Translator เป็นโปรเจกต์ที่ถูกพัฒนาแบบระดมทุนครับในโปรเจกต์ Indiegogo นะครับออกแบบมาให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถที่จะพูดภาษาของตัวเอง แล้วก็แปลแบบเรียลไทม์ได้มากถึง 25 ภาษา และ congratulations รวมภาษาไทยด้วยครับ วิธีการใช้งานง่ายๆนะครับ กดปุ่มแรกก่อนแล้วก็พูดนะครับ พอพูดปั๊บเราส่งไปปั๊บเราก็เลือกได้ว่าจะให้มันเปล่งเสียงเป็นภาษาอะไร ปุ่มที่2ครับก็คือกดปั๊บให้เขาพูดครับ พอพูดใส่เข้ามาปั๊บมันก็จะแปลเป็นภาษาของเราเลยทีเดียว นี่สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นเทคโนโลยีครับซึ่งนักพัฒนาเนี่ยเขามีแผนนะครับว่าจะเพิ่มฟีเจอร์ทางด้านการแปลภาษาแบบออฟไลน์ด้วยความหมายคือไม่ต้องต่อเน็ตครับแค่โหลดคำศัพท์ทั้งหมดลงไปบนมือถือเพื่อใช้สื่อสารกับคนอื่นได้เลยทีเดียว รวมไปถึงความสามารถ Smart Translating Technology นะครับอันนี้ไม่ได้ช่วยแปลภาษาแบบธรรมดานะครับแต่เป็นการแปลความหมายจากประโยคหรือวลีที่เป็นศัพท์แสลงนี่เพื่อที่ให้การแปลมีสีสัน แล้วก็ฟังแล้วรื่นหูมากขึ้นนะครับ Sigmo เป็นโปรเจกต์ระดมทุนอย่างที่บอกไปนะครับซึ่งสามารถระดมทุนทะลุเป้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่อยากได้นะครับก็คงต้องรอเขาผลิตประมาณปลายปีนี้จะวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการครับ Appsolutely แอปดีๆ ฟรีแน่นอน โดย TOT บริษัท TOT จำกัดมหาชน Find The City ออกเดินทางสำรวจโลกไปกับแอปเกมที่จะช่วยคุณสำรวจเมืองต่างๆ ที่ไหนก็ได้อย่างแม่นยำกว่า 10,000 เมือง โดยข้อมูลต่างๆ นั้นมาจากพิกัดดาวเทียม โปรแกรมสืบค้นแผนที่ทางภูมิศาสตร์ เกมนี้คุณจะต้องหาเมืองตามโจทย์ให้ได้ตามเวลากำหนด แล้วระบุทันทีว่าที่นี่คือเมืองใดให้เร็วที่สุด ในเกมจะมีลูกศรคอยบอกใบ้ นอกจากนี้คุณสามารถ mark เมืองต่างๆ ซึ่งแน่นอนไม่ใช่เมืองของมาร์คเพื่อวัดระยะทางได้ด้วย โหลดฟรี ฟังดีๆ บน Windows Phone ว้าว IT News โดย CAT Telecom กสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน เมื่อวันที่ 12 กันยายนที่ผ่านมา CAT บริษัท กสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน และบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน ได้จับมือและร่วมลงนามสัญญาให้บริการโทรคมนาคมแบบครบวงจร ในโครงการแสนสิริ ณ ห้องนิทรรศการอาคารศูนย์บริการลูกค้าหลักสี่โดย CAT จะนำความเป็นมืออาชีพ และความเชี่ยวชาญในด้านโทรคมนาคม เข้ามาวางระบบ IT และสื่อสารเชื่อมโยงข้อมูลสารสนเทศ ทั้งภายในและภายนอก รวมทั้งบริการอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ความเร็วสูง เพื่อรองรับและอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าของโครงการแสนสิริ
เราได้เลือกบริการของ CAT เพราะว่าเราเนี่ยเชื่อว่าองค์กรระดับโลกสามารถที่จะนำเสนอสิ่งที่ดีๆทางด้านเทเลคมนาคมมาให้กับลูกค้าของแสนสิริแล้วก็เราก็สามารถที่จะนำเสนอร่วมกันนะครับก็เป็นความยินดีอย่างยิ่งสำหรับแสนสิริที่ได้ร่วมงานกับ World Class Organization เช่น CAT นะครับ
นี่ถือเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าในโครงการแสนสิริที่จะได้รับความสะดวกสบาย ความทันสมัยไฮเทคด้วยระบบสื่อสารที่มีประสิทธิภาพจาก CAT พร้อมรองรับทุกความต้องการ ไม่ว่าธุรกิจเรื่องใดก็สามารถติดต่อสื่อสารกันได้อย่างสะดวกรวดเร็วทันใจเลยครับ ถึงแม้โลกไอทีจะมีตัวช่วยเป็นวุ้นแปลภาษาให้คุณได้นะครับ แต่สุดท้ายแล้วเรื่องของภาษาอังกฤษ เป็นเรื่องที่คุณต้องฝึกโดยการปฏิบัตินะครับหันหน้าไปเจอคนข้างๆแล้วพูดภาษาอังกฤษกับเขาซะตั้งแต่วันนี้ครับ สวัสดีครับ